พิมพ์อกตลอดไหม
นี่พิมพ์อกตลอดครับ6 ชั้นอกตลอด
อ่า อืม
คือพิมพ์นี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าบ้างก็ว่าท่าน บูชาคุณ แม่ด้วยการสร้างก็จะเป็นองค์ดูผอมๆหน่อยอย่างเงี้ยครับนะครับ
อ่าคือเท่าที่ผม สัมภาษณ์มา แต่ละคนก็จะชอบแตกต่างกันไป
ใช่ครับครับ
ระหว่างสมเด็จ3องค์เนี้ย สมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศไชโยพี่หมอชอบและศรัทธาจริงๆชอบหมดนะองค์ไหนมากที่สุด
คือถ้าส่วนตัวจะชอบบางขุนพรหม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งคือ บางขุนพรหมเขาจะว่าในจำนวนสร้างเนี่ยพอสมควร
อ๋อ
นะคือการเล่นหาค่อนข้างจะชัดเจน
ครับ ครับ
แต่สำหรับวัดระฆังเนี่ยบางที หนึ่งด้วยความที่ว่าราคาสูงด้วย
อืม
ที่สองก็คือ บางพิมพ์ที่มีการคล้ายกับบางขุนพรหมบางทีเขาก็จะ
อือฮึ
บอกเป็นสองกลุ่อะไรเงี้ยซึ่งต้องเอาผู้ที่เชี่ยวชาญจริงเราก็จะอาจจะไม่ได้แม่นถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับผม อ๋อ
แต่ถ้าบางขุนพรหมนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่า นั่นเราส่วนใหญ่เบิร์นเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ก็เลยก็สองวัดเนี่ย
อ่าโอเค
วัดระฆังก็ชอบแต่ว่าถ้าจะหาสมบูรณ์ก็ต้องเป็นองค์ที่สำคัญซึ่ง
วัดระฆังก็ชอบ ราคา
บางทีก็ค่านิยมก็ค่อนข้างสูง
สูงแล้วก็ราคาเล่นหากัน
ราคาสูงมากครับ
รุนแรงฮะรุนแรงเพราะว่าคนที่มีก็ไม่ได้อยากจะปล่อยกันด้วย
ครับ
ก็องค์นี้เป็นวัดเกตนะครับ